สบายดี
สวัสดีครับ
เป็นตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่ชำริดคนไทยรักต่างวัย
มื้อนี้เข้ามายืนอยู่หม้องนี้
อืม เอาเป็นยังล่ะ
ยุง
มันก็มาเร็วแท้คือจึงหัวจังมาฮอด มาอยู่เอิ่มป่าโคกเก็บเห็ดนะครับ คือมันคืออยากเอ่อ
เข้าป่า
มาลองเบิ่งว่า มันจะมีบ่แต่ว่าเขาเจ้าบ่มาเก็บดอก แต่ว่าเฮาขึ้นสองคน ก็เลยมาจังหวะที่ว่าเขาเจ้าบ่มานี่หรือว่าไปเบิ่งก่อน มันห้อยเคลียเอเล่ <laughs> ปลาเก็บเห็ดนะครับ ไปพอแล้วก็ไปเบิ่งว่า จะหมูหรือจะ ไปครับ ไหวตัวน่ะ
มีต้นเดียว
อันนี้ทางทางเขาขี่มอไซค์เข้ามา คนห้อยคนเขามา หาเก็บ ก็จนว่าเป็นทางแป่นพุ่นดิ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ครับ แต่มีเป้าหมาย เป้าหมายที่มันเคยออก มีหมายอยู่
อู้คือจั่งเหม็นขี้วะ
โอ้ย ดมหาดู มันแม่นอีหลีบ่
แม่นขี้อีหลีข้อยว่า
ยูคานะครับอันนี้เป็นต้นหลิวนะครับ ต้นกฐินนรงค์ก็เกิดขึ้นกันนะครับ ถ้าย่ามมันออกแถวนี้ก็โอ้ยคนเคลียร์หา
ถ้ามันออกอยู่แถวนี้มันก็ออก
แตกเอเล่เลย ก็เคยได้คือกันมาเคลียร์อยู่แถวนี้ ก็ยังพอได้เคลียร์ดอกให้มัน ไปเห็นโตมันก่อนจังค่อยสิเคลียร์ ก็มายามเบิ่งนะครับ
<laughs>
เห็ดยูคา เบิ่งแล้ว มันบ่มีห้อยคนเคลียร์ นะครับ นี่ที่ห้อยคนมาเคลียร์เคลียร์ก่อนนี่ มันก็จะเคลียร์แต่หลายมือแล้วแต่ว่าไวๆนี้ไม่มี
หรือว่ามันเซาออกแล้ว
ก็เบิ่งก่อน คนคิดว่ามันบ่ออกแล้วเศร้าออกแล้วก็ มันก็ออกน้ำข้น
อืม
ถ้าคนบ่มาเก็บจังซี่มันก็น่าถ้ามันออกมันก็น่าจะ
มันก็โผล่ขึ้น
เอ่อปงเฮ็ดบานมุกุกมีเกกอยู่นะ นะไปเรื่อยๆมันก่อน ได้หรือไม่ได้ ถ้า มือเฮ็ดออกนี่คนย่างต่ำกันหมดเลย ย่างสวนกันลืมลำลืมลำได้บ่ว่าแต่ได้ถามกัน
อืม
พอได้แกงว่าซั่น
มื้อนี้ เขามีกล่องโฟมอิหยังมากินข้าว
อื้อ ฮอดห่อข้าวอั่นส่ง สั่งแก๊ปมาส่งฮอดพี่พุ่นน่ะ แถวนี้เคยมาเคลียร์มันก็ได้อยู่ ตั้งแต่ปีกายปีก่อนนะ
ว่าถ้ามีไม้ไม้ที่มันหักมาน่ะเอาไปเฮ็ดฟืนน่ะคัก
เอาไปเฮ็ดได้นี่
เอาไปเฮ็ดฟืน
ก็บ่รู้ว่าเจ้าของที่เพิ่นสิแพงบ่ เพราะว่าที่แถวนี้เป็นมีที่มีเจ้าของเบิดเดะนี่
นี่อันนี้ต้นบักใหญ่ๆ
ขอนไม้ ถ้ามันเห็นดอกหนึ่ง มันสิมีหมู่ อยู่ทาง อำเภอทุ่งฝนนะครับอัน ซุ่มอาเพิ่น ไปหาเก็บยามมื้อเช้าก็ได้อยู่เดะล่ะมื้อนี้เห็นเพิ่นลงเฟซอยู่ ได้เห็ดดินกับเห็ดยูคานี่ล่ะเห็ดขมนี่ล่ะ
ป่านนี้ยังบ่ได้จักดอก ไปกินดอกอยู่เรือนดีกว่า
ฮะ ดอกอยู่เรือนมันมีเห็ดอยู่ติ
มี
เห็ดหยัง
เห็ดเห็ดปวก
เห็ดปวก
แม่น
เออโอ้ยจับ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  โอ้ยน้ำเกาะขา
คนเก็บ น้ำเกาะขาบัดนี้ เอาได้บ่
โอ้ยแต่แต่แต่
เบิ่ง มันเกาะหม้องใด
เกาะนั่นมา
โอ๊ยตายตายตาย
ถอดถอดออก เออ
อู้
โอ้
เบิ่ง
พาโทเขาบักเลิกเลย
น้ำ เออเออเออเกาะถูกตีนเจ้าละ
แม่น นี่ล่ะมีแนวใดเลยเด้ นี่ล่ะแนวใด
แนวใด
อืม
ได้น้ำเกาะ
อ๋อเลือดออกเลย
โอ้เบิ่งน้ำบักอันนั่น
อืม
บักแหลมๆ
<laughs> ไปไปต่อไปเจ้ายังก่อน
ตาลาย
ตาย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  พาเก็บเห็ดกันย่ามนั่นโอ้ยคนมาเคลียร์
ถ้ามันมีน่ะอยู่แถวนี้มี
เคลียร์เคลียร์เต็มเลย บ่มีอันใบว่างเลยเหรอครับ อันยามมันออก
เพราะว่ามันมันเซาออกแล้วล่ะ
เฮาเฮาไปฮอดหม่องพุ่นบ่หม่องที่เฮาเคยได้ นี่แถวนี้เขาเจ้าก็ ห้อยเขาเจ้าเคลียร์อยู่นี่เห็นบ่เนี่ย มันบ่ออกนะมันแห้งเนาะ
มันแห้ง
มันแห้ง
เผลอๆเพิ่นเอาลงบ่รู้จักว่ามันคลิปเก่าหรือคลิปใหม่
คลิปอ่า ก็บ่รู้คือกัน
อ่านใจบ่ออกเด้ซุมื้อนี้คนน่ะ
<laughs> ไทยเก็บไว้ลางคนเป็นปีสองปีแล้วก็
คนซุมื้อนี้บ่อ่านบ่ออกเด้
เป็นหลายๆปีแล้วก็เก็บผู้เก็บคลิปเนาะ
เออ
เก็บดีดี
เอ้าอันนี้ก็เห็นเห็นอันนั้นมันอยู่เด้
ฮะ
แม่นบ่
มันกี่มันตัวนี่
เออ
มันมันสิออกอยู่ เพราะว่าเหลียวเบิ่งคันมันมันออกเนี่ย คนบ่มาหาจังซี่มันก็สิบ่หลงโหลหลงโหลด อันป่งขึ้นเนี่ยบ่
กีมันเด้นี่
อืมกี่ตัวน้อยมัน
ตาได้กินบ่น้อ
บ่คือ แปลว่าบ่คือแล้วล่ะ
ยังบ่เห็นปานนี้
พุ่นไปเก็บอยู่ในตลาดเนี่ยสี่สิบห้าสิบบาทได้ ก้อยเลยข้าวเดียว
อืม
มันฝนบ่ตกแหม
ฝน
เออนี่มิน
ฮะ
นี่
อะไร
นี่ เห็นบ่
อู้ ได้เลยเด้ดอกหนึ่ง พอกินบ่ดอกหนึ่งน่ะ
<laughs> เฮ็ดดอกเดียวดิโอ้ยบ่เอาละมันพอกระเทือนบ่
บ่เอาเนาะดอกเดียวเนาะ
<laughs> พี่น้องเห็นอีหลี มินตาย่างไก่ไว้บัดนึง
ค่อยตามันเป็นตามัวๆ
เอ้า คันมันมีจังซี่ก็แสดงว่ามันสิออกอยู่ ออกอยู่ออกอยู่
เอ้ยได้เห็ดดอกเดียวพี่น้อง
เอ้าจิ้มเอาหากมันนำ เฮ้ย
สาธุเห็ดดอกเดียว
ได้แล้วหนึ่งดอกดอกแรก
ดอกแรกวะ
โอ้โห
วันนี้ต้องหาดอกที่สองวะ
หาดอกที่มันสิมีหมู่มันอยู่แถวนี้ละเคลียร์เลยบัดนี้
เออ ต้องหาหมู่มันได้ดอกผูละบัดนี้
<laughs> เห็นแล้วครับดอกหนึ่งมีดอกหนึ่งมีดอกหนึ่ง อืม ถ้ามันออกกันหนึ่งแล้วมันสิมีหมู่ นี่ละแห่งว่าคันมันเกิดมันก็สิเห็นมันสวดมุกกูกขึ้นมาจะว่าอั่นเฮ็ดไอ้อิหยังเขาเอิ้นว่า
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไอ้กำพร้า
เฮ็ดกับเฮ็ดกำพร้า
<laughs> กำพร้ามีอยู่ดอกเดียว
ไป
ไปย่าง
มันไปทางใด
ไปเบิ่งแถวนี้ก็ไปทางนี้อ้อมสระไปนี่เบิ่งสระเบิ่งเบิ่งก้นสระครับพี่น้องแห้งคอรอบ่นี่นี่ก้นสระบ่มีหยังนะครับนี่มันแห้งแหมหม้องนี้มันเป็นหม้องอื่นเขาเจ้าตกเขาเจ้าตกจนท่วมหม้องนี้แห้งคอรอเดะแปลกคือกันมันก็เป็นหม้องที่คนเคยมาอยู่นะครับมีองค์องค์องค์แดง
มีเสา
นะครับก็มีขุดสระน้ำปลูกต้นไผ่นะครับเออก็ไผ่หน่อหน่อหน่อไม้ก็กำลังจะออกนี่เนี่ยหน่อไม้ปลูกหน่อไม้ข้างอ้อมอ้อมสระไว้นี่มันออกอยู่เด้หน่อไม้ก็ได้นี่เห็นบ่ครับนี่หน่อไม้อืมนี่มีกอไผ่ก็ปลูกต้นมะม่วงไว้นี่นี่เด้มีดอกหนึ่ง
ฮะ
นี่เด้ดอกหนึ่ง
ตาข้อยบ่เห็นหุ่งเด้เดี๋ยวนี้
เอ้ยเห็ดปวกบ่เหรอ
มันเป็นมัวๆ
เห็ดปวกนี่นี่ เมื่อกี้เอาหากมันนำเห็ดปวก
เห็ดปวกว่ะ
เห็ดปวกเห็ดปวก
แม่นอยู่ว่ะ
แม่นเห็ดปวก
กินตายเด้
ตายจังไดเดี๋ยวนี้
<laughs>
ก้นเอา
โอ
สับลง้ไปดึงขึ้นมาตัดตัดไปใกล้งัดรถ <laughs> ได้หักมันบ่นั่น
นี่ โอ้อันนี้ดอกขาว
ได้เห็ดปวก เมื่อกี้จะว่าเห็ดปวกมันบ่ได้อีหลีเห็ดปวก
แม่นเขาว่าไปกินเห็ดปวกอยู่บ้านน่ะ
อืมนั่นเห็นว่าดอกเดียวกลายเป็นสองแล้วบ่บัดนี้ ไปหาเรื่อยๆย่างเร็วไรบ่แม่นควายเสีย <laughs>
ตาบ่เห็นหุงมันเป็นเงาๆแหม
ย่างว่ามันควายเสียไปหาน้ำควายติ อยู่น้ำพ่นๆจังซี่แล้วมันสิเป็นเห็ดปวก
เอาแว่นตามาใส่ก่อน
ถ้าเป็นเห็ดปวกตาบ น้อยก็จะเอามาวัดที่วัดทาง ถ้าต้นไม้แดงๆไว้ เป็นไม้เป็นสัญลักษณ์ไว้ แบบเรียวๆเลยครับ แบบเรียวไทม์นะครับ ตั้งแต่ย่างเข้ามาจนป่านนี้ นี่พ่น พ่นกกขี้เหล็กใหญ่ อันนี้ เลี้ยวไปนี่เห็นเป็นหัวกำแพงหัว อ่าขาวๆซึ่ง จะเป็นอ่า อ่า เทศบาลนะครับเทศบาลหนองสำโรง คนก็เข้ามาบ่มันใช่ย่อยๆนะครับ เข้ามาจนแปลนเบิด นี่ คนจะเอารถมาจอด จอดไว้ซ้ายเนี่ยก็ย่างเข้ามานี่ ย่างเข้ามามาค้นหา เห็ด คนเห็นตาไปทั้งหมดละ อืม อันนี้ก็เป็นบ้าน บ้านเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ป่าป่า แต่เขาบ่มีเด้ แสดงว่าเพิ่นหัวจังมาเฮ็ด ผมบ่เคลียร์หรอกผมเบิ่งอันมัน ที่มันเหลียวเห็นรถ มันก็บ่ค่อยเกิดนะครับ สรุปแล้วว่ามัน มัน มันบ่มี ตัวใดอยู่เป็นแปลนค่อยสิเห็นมัน
ขี้เข็บขี้เข็บขี้เข็บ
คันมันเกิด
ขี้เข็บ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 
เออแถวนี้เคยมาเคลียร์อยู่ปีนั้น ก็ได้เด้ นี่เมียน
หึ
นี่สองดอก
อะไร
นี่
อู้ข่อยบ่ได้กินดอก
เห็นปะ
<laughs>
เก็บเอา
ข่อยบ่ได้กินดอก
อืม งามเลย
งามบ่
เออ
เออ นี่ ถ้าเห็นแบบนี้เป็นกลุ่มไหม
เออ
เนาะ
มันก็มีหมู่อยู่เด้เอ้าข่อยให้เจ้าเลี้ยวหาแถวแถวนี่มันข่อยเห็นแล้วดอกหนึ่งเจ้าเห็นบ่
อืม
ฮะ
บ่เห็น
เห็นอีกบ่ดอกหนึ่ง
บ่ อยู่ไส
มาซื้อเงาไม้เงานี่ดู
นั่นเห็นบ่
เห็นไว้
มันมันหักแล้วดิ
เออหักมากะจับเบิ่งก่อน นี่นะครับนี่ดอกนึง
อืม
เออมันแก่มันเฒ่า
มันดำแล้วมันแก่
เอาไว้ให้เขาเป็นพันธุ์ คันมีมันก็สิมีอยู่แถวใกล้ๆกันนี่ล่ะ อืม โอ้ยธรรมดาไปหาเก็บเห็ดนั่นก็โอ้ย บ้านผู้โวเพเวอยู่ เก็บเอาเก็บเอาโลดนะครับ ทั้งนี่ตัวหนึ่ง นี่ เออนั่นล่ะ มันก็พอได้อยู่ เคี่ยวใจเย็นๆ นี่นะครับ นั่น
มันคือบ่ออกหลายๆเด้เนาะ
มันก็น่าสิออกอยู่มันอยู่ใต้ ใบไม้คันอยู่แถวนี้มันมีมันก็สิมีหมู่มัน อืม
มีบ่ หึ
บ่บ่เห็นยังบ่เห็น <laughs>
ใส่แว่นตาเลยเด้นี่
ตาบ่ได้กินดอกเจ้า
ตาคือจั่งมัวๆ
เออ อืมห้อยเจ้ามาเคลียร์เมื่อกี้นี่บ่นี่
อืม
อืม บ้านหลังนี้เพิ่นมาปลูกใหม่ดิมิน เขาเจ้ามาซื้อเป็นป่าๆ ซื้อเป็นป่าๆแล้วเขาเจ้าก็มาปลูกเรือน เป็นจั่งใด บ่เป็นตาคือดอกเนาะ
อืม
ไปเมื่อ ไปหา อันแบบเฮานี่ต้องไปหากินอันอยู่
ในตลาด
ตลาด จั่งค่อยสิหมาน ก็ย่างบึบๆเลยนะครับก็ เบิ่งหาเบิ่งแต่ตัวที่มันพ้นดิน
นี่ๆๆดอกนึงแม่นบ่
นะ โอ้แม่นโอ้คือตาดีแท้
เอ้ามันอันนั้นเหรอ
อืม เน่าโอ้บ่เน่าปานใด
มันก็ได้หัวมัน
เออนั่นแหละตัดขาออก โอ้ตาดีตัวนี้ อืม
โดนๆได้ดอกหนึ่งเนาะ
แม่นได้จักดอกแล้วตอนนี้
ได้สี่ห้าดอกแล้ว
เสียงรถเขาเจ้ามาแก่ไม้เขาเจ้ามาตัดไม้ ยัง พอสมควรละ
อืมได้ส่ำนี้ไปหาอิหยังมาใส่
ก็ได้อยู่คันว่าบ่ได้มันสิบาป
ได้สามสี่ดอก
เฮ้ยนี่มิน
เฮ็ดมันหยังนี่
เห็ดเฒ่าเห็ดเห็ดเห็ดอันนั้นล่ะ
ฮะ
แล้วมันเฒ่าแล้วเด้มันแก่แล้วเด้
มันเฒ่ามันแก่
เคลียร์หาหมู่มันดูอยู่ใกล้ๆกัน
อืม อืมเห็ดโลเห็ดเฒ่า
เออมันมันอ่า อืมนี่บ่ดอกไม้มัน มันก็มีดอกเดียวทนๆเกิดขึ้นมาน่ะ
อืม
เห็นบ่บ่มีเลย
บ่มีเหรอ
บ่ได้นะครับผม ถอยทับ ถอยทับกลับไป
ไปหาอยู่ในตลาด
หาอยู่ในตลาดอ่ะไปนี่
ว่ามัน ว่ามันมีบ่
มี ขายบ่เบิดมื้อนี้มื้ออื่นเขาเจ้าก็มาขายอีก มื้ออื่นขายบ่เบิดมื้อเขาเจ้าก็เอาถุงเก่าแล้วมาขาย
อืม
แต่ว่าคันจังซี่คันเฮาได้กินมันผัด
กินอันใหม่ๆ
ได้กินของใหม่ ใหม่ๆสดๆแต่ของเก่าก็บ่ว่าดอก เนาะ
อ่ะ
ของเก่ากินของเก่าก็กินได้ เพราะแต่ว่าเฮา เฮาบ่อัน เฮาบ่ถือเนาะ
แม่น
พอแต่บ่ถือบ่สาทำใจรับได้ก็ ของเก่าก็แซ่บจะว่าบ่
แซ่บ
แซ่บคือเก่าเนาะของเก่าเนาะ
แซ่บคือเก่า
นี่เขาเจ้ามาตัดใหม่นี่ เหมือนว่าเขาเจ้ามาซื้อที่ของเขาเจ้า เขาเจ้าจะมาปราบ จะมาถมมาหยังหรือว่าเอา ตัดต้นไม้ เอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้เนาะได้เกิด เกิดประโยชน์ อ่ะมื้อนี้พาเม่นตามา เที่ยวเห็ดนะครับอยาก อยากเบิ่งเห็ด ถ้าอยากเบิ่งเห็ดก็ ที่จริงมันก็ <laughs> เบิ่งเบิ่งตลอดอยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็อยากมาเบิ่งหาเห็ดป่าเนาะ
หาลางเทื่อมันได้กินเนาะ
อืม ก็คนบ่มานะครับ
แม่น
คนบ่มา มานี่ก็เลยว่าเออเมื่อที่คนบ่มาเก็บหามัน
มันออก
ลอยออก หามันลอยออกภาษีเว้ยบ้านโพโวเพเบ้อยู่เพิ่นคือคักเด้
<laughs>
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้
แม่น
ผมไทยมินตาขอละกล่าวคำว่า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ